ทีนี้ไปดูกิจกรรมของน้องๆค่ะกับตลาดนัดคนดีวิถีพอเพียงที่จังหวัดยะลาค่ะ ตลาดนัดคนดีวิถีพอเพียงอนุบาลยะลานักเรียนทั้งโรงเรียนพร้อมใจกันแต่งชุดไทยเพื่ออนุรักษ์ประเพณีค่ะ ไปดูนะคะกิจกรรมการเรียนรู้นอกห้องเรียนของนักเรียนอนุบาลที่จังหวัดยะลานะคะโดยนายแพทย์สมหมายบุญเกลี้ยงผู้ช่วยเลขาธิการสบต.ประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานโรงเรียนอนุบาลยะลาพร้อมด้วยนายไพศาลว่องพานุสกุลผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลยะลาคณะผู้บริหารร่วมกันเปิดตลาดนัดคนดีตามวิถีพอเพียงให้กับเด็กๆรุ่นพี่ได้เป็นพ่อค้าแม่ค้านำสินค้าต่างๆมาขายเพื่อฝึกทักษะการซื้อการขายให้กับนักเรียนได้เรียนรู้ โดยในวันนี้นะคะนักเรียนกว่า 1,800 คนก็จะมีการแต่งกายด้วยชุดไทยชุดประจำถิ่นชุดหม้อห้อมเพื่อให้เข้ากับบรรยากาศความเป็นตลาดไทยวิถีพอเพียงนั่นเองค่ะ
สำหรับโครงการตลาดนัดคนดีตามวิถีพอเพียงเป็นการเรียนรู้นอกห้องเรียน เป็นการฝึกทักษะการใช้ชีวิตตามวิถีพอเพียง ให้ผู้เรียนมีคุณธรรมจริยธรรมและสร้างสรรค์เรียนรู้ความพอเพียง ตามคำสอนพ่อและน้อมนำไปเป็นหลักปฏิบัติดำเนินชีวิตประจำวันให้อยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข นอกจากการจัดฐานตลาดนัดคนดีแล้วตามวิถีพอเพียงแล้วนะครับจะมีการจัดฐานการเรียนรู้อื่นๆ ทั้งฐานลานดนตรี ฐานปูนปลาสเตอร์ ฐานกิจกรรมเศรษฐกิจพอเพียง ฐานกิจกรรมระบายสีหน้ากากหรรษา และฐานกิจกรรมการละเล่นให้กับนักเรียนอีกด้วยครับ
ผู้ช่วยเลขาธิการสบต.กล่าวค่ะว่าการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ควรคำนึงถึงการเปลี่ยนแปลงของโลกที่มีพัฒนาการอย่างรวดเร็วคนไทยยุคใหม่นะคะต้องเป็นผู้ที่มีสุขภาพร่างกายที่สมบูรณ์แข็งแรงและมีสติปัญญาอย่างสมบูรณ์ซึ่งทางโรงเรียนอนุบาลยะลาค่ะมุ่งเน้นให้ความสำคัญทั้งด้านคุณธรรมแล้วก็ด้านความรู้สร้างค่านิยมที่ดีงามและน้อมนำศาสตร์พระราชาไปใช้เป็นหลักปฏิบัติในการดำเนินชีวิตประจำวันให้อยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างมีความสุขค่ะ